ใช่ไหมโกหกปะเนี่ยมาปะเนี่ย
มาไหนอีกอ่ะ
มาร้องเพลงด้วยกันน่ะเด็
โอ้ย
วันนี้ไม่ได้มาใช่ไหม
จ้าวันนี้ผมลองอยู่ไอ้นี่วงเหล่าเขาหาผม
อืม มึงมีพิรุธปะเนี่ย
พิรุธหาแล้วก็มีบ้า
กลับถึงบ้านกี่โมง
เมื่อคืนผมถึง6 โมงเช้าตรงเป๊ะเลยค่ะ
โอ้โห จะถึงกี่โมงวะเนี่ย
พี่ขวัญไอ้คนในแถวซอย 9ซอย10ซอย11น่ะเขาไม่ให้มึงเข้าซอยแล้วเด้อ
ทำไมอ่ะ
ก็มึงเขาว่ามึงไปอยู่นั่นนานแล้ว ว่าให้ไปซื้อบ้านกันนู่นเถอะไป
นี่ เขาทำอะไรกัน
สาวไปกันใหญ่สวยๆทั้งนั้นจริงดิตาป้อสาวไปกันใหญ่สวยๆทั้งนั้นจริงดิ
ตาม ใช่เขาบอกว่า PR สวยมาก
สวยได้ก็เท่านั้นแหละน้ำหนึ่งไปฉันก็อดดิ
<laughs> ตะตะเรนตะตะตะตอนตะตะตะเรน แม่ไปเหรอ
อืม
<laughs> มีแต่คนขำใหญ่เลยเนี่ย
ผีเสื้อน้อย
โอ้ย คือหน้าตบยากแค่วันนี้คือมัน ยังไงคือจบกันวัยรุ่นพี่อ้อมบอกจบกันวัยรุ่นพี่อ้อม
แม่พี่อ้อมมานะ
<laughs> เออพี่อ้อมอยู่ในนี้แหละ
พี่อ้อมคนสวยคนตัวน้อย
นี่
เขาดีใจนะเขาเห็นเขาลงตารางงานพิษณุโลกแล้วพี่อ้อมเขาดีใจมากเลยนะ
ทำไม
เพราะว่าเล่นใกล้ๆบ้านเขาน่ะเอ็นดูแท้ตะป้อเชิญเติ้ลดีเชิญไปแล้วมันไม่รับมันคุยธุระอยู่ แม่น้ำหนึ่งพูดแล้วตะป้อห้ามไป นะ
ฮะ
อดน่ะ ไม่เป็นไรเราก็ วันนั้นก็ขับผ่านไอ้ แถวเหมยฮัวแถวอะไร จะลงไปใช้บริการเหมยฮัว
เป็นไง
บอกฉันจำแกได้ตะป้อแป้
นะ
ผัวยายเตือนว่างั้นกูอยากตบ มันไม่มีคำอื่นจะพูดกันนึง
ก็มึงเล่นจนเป็นมุกขนาดนั้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะใครพี่แก่ใช่ไหม <laughs> สายหลอนเลยพี่
พี่ไม่กล้าลงคลิปกลัวโดน
บอกแกมุดเตียงเธอจะทำอย่างนี้ เอาแล้วเขาต้องให้พี่ขวัญขึ้นร้องจักโมงครับ
5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่ง
โอ้
ขึ้นเหมือนวันที่เราเล่นนาวาแหละ
วันหลังอะมึงมีงานร้องเพลงมึงก็ให้กูไปบอกว่าเอา เพื่อนฉันไปอีกคนนึงก็ได้ว่ะ
เขาเวทนาเอากูไปนี่กูก็ไม่รู้ยังไงแล้วนี่
อ๋อก็รู้แล้วมึงก็เอากูมาอีกสักคนไปไหนไอ้หาฟัดมึงจะไปแต่คนเดียวเนาะ รอดูชุดใหม่เลยนะคะ
ไหนแล้ววะ
ขอบคุณพี่บีชอปเมื่อคืนนี้มันมีคุณพี่คนหนึ่งเอาชุดมาให้ฉัน2 ถุงปุ๋ยเว้ย
พี่ ชุดอะไรวะ
ชุดตลกชุดอะไรแกว่าแกไปซื้อแถวประตูน้ำแกซื้อมาให้
เขาสงสารมึงอะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดไม่หยุด
นั่นเด็กเขาสงสารเด็ก ไปคิดดูขนาดผมต้องอุ๊ยขอบคุณแฮนนาขอบคุณเหรอ
6,700ละ
อุ้ยปังมากพี่ขวัญขอให้พี่ขวัญปังตลอดไปครับ
โอ้
เพราะวันนั้นผมมาไลฟ์กับพี่ขวัญพี่ขวัญคนดู2,000 กว่าเลยนะ โอ้ขอบคุณพี่แฮนนาแกให้อะไรฉันคักแท้
ด่าแบบโคราช <laughs> นี่แหละโคราชของแท้
ให้อย่างงี้ให้ฮอกกี้คนละถั่วไปเลยดีกว่าพี่น้อง
เมื่อคืนเอ็นดูขวัญเปลี่ยนชุดไม่ทันจริงอะเด็เปลี่ยนไม่ทันออกมาใส่ข้างนอกเลยกำลงกำไรปอกคงปอกแขนไม่ได้ไข่เลยเมื่อคืนอะ <laughs> ออกมาเด้งตามเขาไม่ทัน กูก็ออกมาอย่างนั้นเลยเด็
มึงยังไปโรงลิเกนั่นมันไม่ค่อยห่วงผมพี่น้องขอบคุณพี่ปานครับขอบคุณครับ
มึงปีกวิเวกไปนั่งข้างล่าง
เอากูลูกชายกาละ
โอ้โห กูต้องตามลงมานั่งข้างล่างกับมึงไหม
มึงก็ต้องมากับอยู่กับกูมึงไปอยู่เป็นลิเกราชบุรีซะ
<laughs> มึงโกรธอะไรกูเนี่ย
โกรธเด้อุ๊ยขอบคุณอุ้มใจครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลย
พรุ่งนี้ตาป้อไปแสดงไหมจ๊ะ ไปครับพรุ่งนี้สุพรรณบุรีตรงไหนพี่ขวัญผมจะไปไหว้พระ หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล
รู้กูไม่ได้ไป
แล้วคุณไม่คิดจะไปไหว้พระไหว้เจ้าเลยไงฮืออีปอบ ตาป้อตามต้นด่วน ตาป้อ ตาป้อแกใส่ชุดไซส์อะไรฉันจะซื้อไปให้ฉันใส่ชุดไซส์
เออ อุ้ยพี่ฮานาสวัสดีค่ะ
XL ขอบคุณมีครับ ขอบคุณครับ
วันนี้พี่ฮานามา
อ๋ออำเภอบางปะมาจ้า
จะมาเพลง
ด่ากันสนุกมากทั้งที่มึงตามอารมณ์ไม่ถูก
อุ้ยขอบคุณนะคะ
อุ๊ยอุ๊ยมันชวนอะไรเนี่ย ผมไม่ได้กดนะ มันกด มันกะโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาให้ฉันเบิ่งก็ได้นั่นน่ะ
พี่ฮานามา พี่ฮานามา
โอ้พี่อนนา พี่อนนาสวัสดีครับ
อย่าเล่นกับระบบพี่ฮานานะกูบอกเลย
นะ
ครับ
ของแท้นะ
ของแท้แท้มา
อยู่สุพรรณยังไงไม่รู้ตรงไหนเลย อ้าว วันพรุ่งนี้เขาว่าเล่นแถวในเมืองนะฮะ พี่ป้อกลับโคราชแล้วเหรอคะใช่ค่ะความน่ารักของคนโคราชขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ขอบ
ช่วยแชร์เยอะๆหน่อยช่วยแชร์เยอะๆหน่อย
ไปเชียงใหม่ไปกินอาหารเหนือกันเนาะเจ้า ลำแต้แต้
เนี่ย
ลำแต้แต้เจ้าคนเหนือ
ว้าวขอบคุณพี่จี๊ดเอ้ย ใช่ไหมเจ็บจี๊ดเออต้องใช่ดิ ฉันเพิ่งตื่นนอนนะ ออกจากเบอร์เบอร์หน่อย แล้วพ่อพรุ่งนี้มีงานที่ไหน
โอ้ยปอหน้าม้วนเนาะ
ฮะ
ทำไมวันนี้กล้องมันเป็นสีอย่างนี้วะ เป็นกับไฟเหรอ ว้าขอบคุณพี่กรุงค่ะ
เดี๋ยวคอยส่งไอ้นี่ให้นะ challenge นะเกมดอกกุหลาบไว้เลยคนละดอกคนละดอก วันนี้เราจะมาถล่มขวัญใจ
ขอดอกได้ไหม ขอดอกได้ไหม
ไม่ได้สิพี่
สองดอกได้ไหม
ไม่ได้สิพี่
สามดอกได้ไหม
ไม่ได้สิพี่ควักขี้มึงดม
สี่ดอก ได้ไหม
มึงอะไรเนี่ย มึงมัน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้มา challenge แล้ว เป้าหมาย 17เลยเหรอ
นี่ มายังอยู่
ขอหัวใจ17เอ้ย ขอ ดอกกุหลาบ17คนนู่นน่ะ ส่งกุหลาบให้หน่อย17คนพี่น้องครับ10 20วิ20วิ18วิเร็วๆ เราต้องชนะมัน เราต้องชนะมัน นี่ดีมากมากเลย ขอบคุณครับ
พี่กรุงอยู่อะครับ
อันนี้ลูกสาวพี่โยนาวาหรือเปล่าครับ
พี่สาวอยู่อะครับ
โอ้พี่สาวแฮนนาอยู่ใช่ไหม
ครับ พี่กรุงอยู่อะครับ
โอ้ขอบคุณอุ้มใจครับ ขอบคุณครับ ส่งของขวัญอะไรก็ได้นะ คูณ2ไปเลย จัดหนักจัดเต็มไปเลย
ชัดเลยชัดเลย
เอากาแล็กซี่มาพี่จิตเจ็บจี๊ด
อันนี้ท้าทายนะคะ
หน้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอของขวัญนะอีกชิ้นหนึ่งอะไรก็ได้นะ
ขอบคุณ
ขอของขวัญชิ้นใหญ่ๆอีกชิ้นหนึ่งครับ
ขออะไรใจใจฟูๆหน่อยได้ไหม
เอาฮอกกี้ก็ได้ฮอกกี้อ่ะ
อะไรที่ใจฟูๆหน่อยได้ไหมขอบคุณพี่ตุ๊กติ๊กนะคะ
โอ้ ขอบคุณอุ้มใจครับขอบคุณครับ
เหี่ยวเหี่ยว
ดูคูณสองอะไรก็ได้เขาคูณสองเร็วๆแล้วแกแท็กซี่มาก็เจ็บปวดโอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ย
ขอบคุณพี่เจ็บปีขอบคุณพี่บีโอ้ยขอบคุณไม่ทันแล้วขอบคุณทุกคนเลย อยากให้ฉันว้ายฉันจะแพ้ขวัญใจนะ4,000กว่าเลยนะจ๊ะ
ว้าย
พี่น้องเอาอะไรก็ได้คูณสองเลยปลาวงปลาวานแกซัดมาเลยพี่น้องแคนดี้ขอบคุณครับสำรองครับผมเอาให้ลู่ไปเลยพี่น้อง
มึงรู้ไหมนี่มึงเล่นกับระบบใครอยู่นี่
อันนั้นใช่ลิเกสมยศลูกอ่างทองใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
ทำไมเห็นคณะเจ้าของมีงานทำไมไม่ไปงานคณะเจ้าของครับ
คนก็ไหนอะเนี่ย ไปจ้าพรุ่งนี้ไปจ้ะ
โอ้พรุ่งนี้ไปใช่ไหม
จ้ะ
อ้าวพรุ่งนี้ไปเล่นสุพรรณไม่ใช่นะ
พรุ่งนี้กูไม่ได้ไปจ้ะ
อ้าวทำไมล่ะพี่ขวัญ
ก็มีงานจะไปได้ไง
จริงดิ
จริงครับ
โอ้เหรอครับ คนทอดทิ้งผมใช่ไหมที่ อุ้ยขอบคุณภูมิใจครับพี่ผมจะแพ้เขาแล้วขอปาดหน้าเขาหน่อยพี่
โอ้ยขอบคุณพี่กุ้งค่ะนี่มันฮอกกี้น่ารักมากเลยเนอะ
น่าไม่อ้อนกันนะ
มีฮอกกี้มันน่ารักจังเลยเนอะแก๊งระแวงป่วนกันยัง พี่ฮานาแก๊งระแวงสู้
พี่แฮนนามาอยู่แกล้งฉันเธอฉันดูแล้วฉันจะดูแลแกอย่างดีเลยพี่แฮนนา
ทำแม่ตอนนี้ พี่ฮานาอย่าไปฟังมันค่ะพี่
มัน
แก๊งระแวง
ไอ้ขวัญมันเพ้อเจ้อพี่แฮนนา อุ้ยขอบคุณพี่เจ็บจีครับขอบคุณครับขอบคุณ WAR ครับขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อ
ได้ดังเด้อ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  เปิดศึกแย่งกันแล้ว
เฮ้ยกูจะซื้อคิงคองผู้หญิงให้มึงมึงเอาไหมขวัญ
มึงซื้อกูก็ใส่ละเอามา
เออเออเออเดี๋ยวกูดูคิงคองให้มึงแต่มึงต้องโอนแต้มทั้งหมดมาให้กูเด้
เย้ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่กรุงนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย
ขอบคุณครับขอบคุณไม่เป็นไรนะเรา สักวันหนึ่งเราต้องชนะเขาขอบคุณพี่สาวสองเพชร
แหมชนะจนแหละอย่ามาพูดดูอย่ามาพูดดู ใส่จริงอ่ะ <laughs> อ้าว
มาเชียงใหม่วันไหนคะอำเภออะไร เชียงใหม่นี่ เขาหาอยู่นะคณะสอนรักจากอำเภออะไรขอบคุณพี่โบนะใช่ไหมพี่โบใช่ไหม โอ้ยขอบคุณพี่โบพี่โบใจดีจังเล
ขอบคุณนะคะ
ย พี่โบใจดีมากเลย
อยากแก้ตัวหรือเปล่าลูกกล้องมัวขวัญงงเหมือนกัน มันเป็นก้าไอนี่ ก็ฉันไม่ได้พูดนี่วิ
เออชัดแล้ว
เป็นก็ไฟ
ชัดแล้วชัดแล้ว อุ๊ยขอบคุณ
แต่งหน้าเกย์ขาวนี่
หมีแพนด้าจากพี่แม็กไม้สายลมนะครับขอให้พี่รวยๆนะครับขาวสองเพชรบูรณ์หวานเจี๊ยบขอบคุณเด้อมา
มีแพนด้าด้วยเหรอ
ขอบคุณพี่ WAR เข้ามาทักทายดูขอบคุณครับ
โอ้ยโอ้ย
งานฤดูหนาวเชียงใหม่อำเภอเมืองอุ้ยฉันจะต้องไปให้ได้นะเพราะว่าฉันเกิดปีมะโรงแล้วฉันจะต้องไปไหว้พระธาตุสิงห์ไงอยู่ใจกลางของเชียงใหม่เลยฉันต้องไปไหว้ไง ฉันต้องไปแล้วแหละ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาส่งกันใหม่นะ
นี่มันท้าทาย <laughs> มันไม่ยอมทุกคนมันไม่ยอม
ครั้งนี้อย่าให้ผมแพ้นะ ถ้าครั้งนี้ผมแพ้นะ ผมจะหอมแก้มพี่ขวัญทีนึง
แหมมึงนี่มีจะได้ก็ได้นะ
โอ้ยเหมือนสำคัญเนาะ
อืม ไม่มีกูแล้วมึงจะเหงาไอ้ป้อ
มันชอบแกล้งผมพี่ขวัญครับ ตับก็จองตั๋วเครื่องบินเลยโอ้ยไม่กล้าขึ้นเครื่องแล้วเครื่องบินอะไรเขาตกอยู่นะแกเห็นไหมน่ะจังหวัดฉะเชิงเทราน่ะ
ที่กูไม่อยู่
เขาไปกัน
ขวัญ
เจอแต่เครื่องบินแต่คนไม่เจอพี่น้องไว้อะไรเขาด้วยนะ
ได้
สงสารเขานะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ป้อพี่เพชรไม่มีหวัดดีด้วยถ้าป้อชนะ หอมขวัญเลยใช่มาเรามา challenge กันดีกว่า เดี๋ยวเกี
แม่
ยมกดดอกกุหลาบคนละดอกนะ
พี่อ้อมบอกแล้วอย่าแกล้งบ้านลม
คนละดอกนะพี่ไม้ 70เหรอ
พี่อ้อมบอกว่าอย่าแกล้งบ้านลม
เป้าหมายขอของ 70 70ดอกพี่น้องโอ้โหอีพ่ออีแม่เอ้ยคน70คนใครก็ได้เข้ามาให้หน่อย70คน เราต้องชนะเป้าหมายให้ได้พี่น้องโอ้โหขอกุหลาบ70 70 70เย้ โอ้โหใครวะน่ะทำไมใจดีแท้ โอ้ขอบคุณนะขอบคุณขอของขวัญอะไรก็ได้ครับผมคูณสองเลยแหละขอของขวัญอะไรก็ได้นะถ้าไม่
นะคะทุกคน เป็นกำลังใจของขอบคุณ ขวัญด้วยนะ
ที่ไม่ใช่ ดอกกุหลาบอะอะไรก็ได้ที่มันโอ้ขอบคุณครับ
ออกกี้นะคะพี่ขวัญ คนชื่อขวัญน่ารักทุก
ฮอกจงฮอกกี้อุ้มจงอุ้มใจอะจัดมาพี่น้องปลาหมอคางดำปลาสลิดปลารสปลาอะไรก็ได้จัดมา
ว้ายขอบคุณพี่ขวัญค่ะ
เอาปลาขยงให้มันด้วยพี่น้อง
แหม่
ขอบคุณครับถ้าเราส่งของขวัญอะไรเราจะได้คูณสองนะพี่น้องนะ
ถ่ายด้วยนะคะพี่ขวัญนะคะ
เอาของขวัญหน่อย ของขวัญหน่อย
คนชื่อขวัญน่ารักทุกคนเนาะ
ขอบคุณครับ ฮะ
คนชื่อขวัญใจดีทุกคนเนาะ
ขอบคุณครับ นอกจากขวัญใจนะ คนอื่นใจดีหมด
อ้าว ใจได้
เฮ้ยผมยังไม่ใช้หนี้พี่ขวัญเลยนี่หว่า1,000 บาทผมลืมเลยอุ้ยขอบคุณครับ
เออของนชาด้วย1,000
<laughs> โอ้ยพี่ชามึงก็ไปเอากับหมอทั่วหามึงนี่
ตอนไหนมึงบอกไอโอนให้เดี๋ยวมึงจะ
แน่
เอง
กูง่วงวันนั้นน่ะกูอาจจะพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ได้
แต่กูไม่ง่วงกูจำได้หมดเลย
โอ้ขอบคุณพี่ปูเปรี้ยวครับขอบคุณครับ
พี่ป้าแป๋วค่ะ
เดี๋ยวรอให้ตอผมผู้ติดตามครบ100,000 คนก่อนผมจะใช้หนี้พี่ขวัญ
โอ้โห
พรุ่งนี้ไปไหมคะ พรุ่งนี้ไปนะครับแต่พี่ขวัญเขามีงานเขาไม่ได้ไปกับเรา แต่พรุ่งนี้ผมก็พรุ่งนี้เขาเล่นเรื่องอื่นเว้ยเขาว่าอยู่
เออสิโถ
อืม
ไม่ได้ไปเจอเรื่อง
แต่ว่าหน้าไม่ได้มาเล่นเรื่องอื่น โอ้ขอบคุณพี่เจ็บจี๊ดครับใครมีนวมส่งนวมให้หน่อยใครมีนวมส่งนวมให้หน่อยเราจะได้คูณ5คูณ6เราจะชนะเขาแน่นอน1,000,000%เลย
มันสูสีเกินไปแล้ว มันสูสี
โยนนวมมาให้หน่อยครับผมพี่น้อง
ทุกคน
สวัสดีครับอ้อสวัสดีพี่สรพงษ์อีซูซุป้ายแดงนะไปจัดแกเลยอีซูซุ
อย่าทิ้งขว้างขวัญนะ ขวัญยังอยู่พี่กุ้งยังอยู่
ยุพราชสามล่างโอ้ยุพราชสามล่าง
ป้าขอบคุณค่ะพี่กุ้ง
ก็เวลาเราไปเล่นที่บ้านบารมีเราก็รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าเรื่องเขาเราไม่เคยเล่นพี่น้อง มัน
ใช่ใช่
อะไรใหม่ๆให้เราได้ สร้างตัวตนมันขึ้นมา พรุ่งนี้ตัปป้อว่าไงเสือพรุ่งนี้รอดูชุดตัปป้อโอเคครับ
มีแต่คนรอดูชุดมึงนี่เนาะ
<laughs> มันฝรั่ง
นี่ <coughs> รอดูแต่ชุดขอบคุณค่ะพี่
โอ้ยฉันจะแพ้เขาแน่เลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันไหนใจดีขอฉลามหนึ่งตัว
หวายหวาย
กาแล็กซี่ก็ได้เอากาแล็กซี่ดีกว่าเอากาแล็กซี่ดีกว่าถ้าฉันแพ้คราวนี้นะมันจะยืดเยื้อนะพี่น้องนะ กว่าฉันจะยอมก็สว่างอ่ะไอ้ขวัญมันไม่ได้ร้องเพลงทีๆหรอก
มึงที่ปั่นนั่นเนี่ยมึงจะนี่จะอะไรปั่นนั่นหึ
อ๋อ กูนักเตะมาเลเซียนะกูแพ้ใครได้กันไหนล่ะ
โอ้โห
โอ้ขอบคุณพี่เจ็บจีครับขอบคุณ แมวแก้มขยุมมาให้
ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจเนาะ เอาไว้รวมเป็นค่าน้ำมันรถกลับบ้านวันนี้ต้องกลับบ้านแล้ว
นี่ พี่ขวัญได้กลับบ้านแล้ววันนี้อุ้ยขอบคุณปะการังครับขอบคุณครับ